ช่วงระหว่างที่กำลังปิดประตูรถอะครับมีพนักงานอีกคนนึง เป็นผู้ชาย มาเอามือค้ำประตูรถไว้บอกพี่หาห้องอยู่ใช่ไหม
เออ
พอดีอ่ะของผมอ่ะมันมีบ้านที่เป็นบังกะโลอ่ะว่างอยู่ที่นึง
อ่า
ผมอ่ะนึกในใจแล้วทีเดียวมียังไงก็มีแน่ๆใช่
อ่า หมายถึงว่าเรากำลังจะออกแล้วกำลังจะกลับมีพนักงานคนหนึ่งอยู่แบบไม่ให้เราปิดประตู
ใช่ครับ ใช่
พี่กำลังหาห้องพักใช่ไหม
ใช่
พอดีมันว่างอยู่หลังนึงพอดี
ตอนนั้นเหมือนน้องเขาจะรู้ความคิดผมอ่ะ
อ่า
เขาบอกพี่ไม่ต้องคิดว่ามันมีอะไรนะ
อ่า
เขาอ่ะมันมีคนจองไว้แต่ว่าผมอ่ะติดต่อเขาไม่ได้แล้วเขาอ่ะไม่ได้มาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วผมติดต่อเขาไม่ได้เลย
อืม อืม อืม
คือมันไม่ได้มีประวัติอะไรนะพี่
อืม
น็อตก็เลยบอกผมว่าเฮ้ยเอาเหอะเดี๋ยวมันไปที่อื่นมันจะไม่มีนะ
อืม อืม
มันจะไม่มีที่พักนะ
อืม
ผมก็เอาโอเค
น็อตแต่อยากพักอยู่แล้ว
ใช่
เออ
ก็ถือกระเป๋าเข้าไปแต่ในห้องมันไม่ได้มีลักษณะของความที่อับชื้นหรือเป็น
อืม
feel หนังผีอ่ะมันไม่ได้มี
อืม
feel นั้นก็คือทุกอย่างดี
คือทุกอย่างดีเหรอ อ๋อ
เตียงใหม่ทุกอย่างใหม่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเก่ามันโทรมหรือมันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เข้าไปปุ๊บผมก็เฮ้ยน็อตไม่ไหวเดี๋ยว อาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวอาบน้ำก่อนจะนอนแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆช่วงจังหวะอาบน้ำอะครับผมได้ยินเสียงเป็นเหมือนเสียงกล่อมเด็กเดินผ่านรอบๆใช่
อืม นอกบ้านเหรอ เออ
รอบๆบ้าน
กล่อมเด็กยังไง
ถ้าเป็น feel ไทยอะครับก็จะเป็นโอละเฮแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเสียงเหมือนของทางเพื่อนบ้าน
เอ้ย เออ
จะเป็นอย่างนั้นตอนนั้นอะผมยังไม่ได้คิดถึง feel ผีเราก็อาบน้ำจนเสร็จออก
อืม
มาเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวของน็อตเนี่ยก็เข้าไปอาบต่อ
อืม
ช่วงระหว่างที่น็อตเข้าไปอาบน้ำอะครับผมได้ยินเสียงเป็นบังกะโลอีกหลังนึงเป็นเสียงทะเลาะกัน
อืม อืม
ค่อนข้างรุนแรงเพราะว่ามันมีเสียงปาข้าวของอะไรพวกนี้อยู่ด้วยปาข้าวของเสร็จไม่พอผมได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดนึง
เฮ้ย
เป็นเสียงปืนแบบดังเลยน็อตเปิดประตูมาพอดีผมก็คิดว่าน็อตมันได้ยินเสียงเหมือนกันแล้วมันก็เปิดประตูมา
อืม อืม
ผมก็เลยบอกน็อตว่าเฮ้ยน็อตไอ้ข้างบังกะโลเรายิงกันแน่เลยว่ะ
อืม
น็อตบอกยิงอะไรอ่ะ
อืม
ผมก็บอกว่าเฮ้ยมันทะเลาะกันเสียงดังขนาดนั้นนะเสียงปืนดังขนาดเนี้ยมันต้องมีอะไรแน่เลยผมก็พูดไปประมาณนี้น็อตบอกเสียงปืนไหนยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อืม อ่า